นายกอิ๊งค์เข้าบ้านพิษณุโลกเช้าบ่ายถกทีมที่ปรึกษาลุยงานนโยบายรัฐบาล แพทองธารประชุมทีมที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีที่บ้านพิษณุโลกทั้งรอบเช้า และรอบบ่ายหารือแนวทางการปรับปรุงกฎหมายในการประกอบธุรกิจ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับความเคลื่อนไหวนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเมื่อเวลา สิบนาฬิกานายกเดินทางเข้าบ้านพิษณุโลกเพื่อประชุมทีมที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีโดยมีนายพันศักดิ์วิญญรัตน์ประธานที่ปรึกษานายสุรพงษ์สืบวงลีรองประธานที่ปรึกษานายสุภวุฒิสายเชื้อที่ปรึกษานายธงทองจันทรางสุที่ปรึกษานายพงเทพเทพกาญจนาที่ปรึกษา และหัวหน้าฝ่ายเลขานุการนายกฝ่ายบริหารเข้าร่วมโดยเป็นการหารือถึงแนวทางการปรับปรุงกฎหมายในการประกอบธุรกิจก่อนที่นายกจะเดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่บนตึกไทยคะ ฟูฟ้าทำเนียบรัฐบาลขณะที่ในช่วงบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที นายกออกจากทำเนียบรัฐบาลไปยังบ้านพิษณุโลกอีกครั้งเพื่อประชุมทีมที่ปรึกษานโยบายของนายกในเรื่องนโยบายของรัฐบาล